นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นองค์กรลับอีกานะครับ ก็อย่างแรกเลยอ่านข้างหลังก่อนนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะฮะ ก็เอานักรบ3ตัววางในหมู่บ้าน3แห่งที่มีสัญลักษณ์ไม่ซ้ำกันนะครับ อย่าลืมครับเกมนี้มีหนู มีหมาป่าแล้วก็มีกระต่ายนะฮะผมขออนุญาตวางอีกาไว้เป็นอย่าง3จุดนี้นะวางไว้แบบนี้ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่สำคัญเสมอสำหรับแต่ละเผ่าคือข้างบนนี้อ่านให้ดีนะครับอ่านให้ดีถูกเปิดโปงเนี่ยคุณจะต้องชี้แจงให้กับศัตรูของคุณก็คือบอกเพื่อนรอบวงของเรานะครับว่าในตาของเพื่อนๆนะในช่วงกลางคืนเนี่ยก่อนที่เราจะจั่วการ์ดนะเราสามารถเอาการ์ดที่มีสัญลักษณ์เดียวกันกับพื้นที่นั้นๆสมมุติว่าผมมีนกสมมุติว่าผมมีนกแบบนี้นะผมมีนกแบบนี้แล้วว่าในพื้นที่นั้นน่ะมีโทเค็นอยู่ คว่ำไว้อยู่แบบนี้โทเค็นคว่ำไว้อยู่แบบนี้ครับเราก็ต้องบอกเพื่อนด้วยว่าเรามี4แบบนะ ระเบิดกับดักรีดไถบุกโจมตีนะครับอย่าลืมบอกเพื่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงก็คือเพื่อนเขาเนี่ยจะต้องเอาการ์ดสมมติว่าเขาอยากจะทายตรงเนี้ยหนูเขาก็เอาการ์ดหนูมาคว่ำไว้บอกขอทายอันนี้เป็นระเบิดใช่ไหมถ้าทายถูกเราต้องมาดูครับเราที่เป็นเจ้าของอีกาเนี่ยต้องมาดูเองนะระเบิดไหมไม่ใช่เราจะได้การ์ดใบนี้มานะครับนี่คือการถูกเปิดโปงนะต้องระวังให้ดีอ่านให้ชัดเจนอ่านให้ละเอียดนะครับคร่าวๆจะประมาณนี้นะอ่านให้ละเอียดนะไส้ศึกเมื่อเป็นฝ่ายป้องกันในการต่อสู้บนลานโล่งที่มีโทเค็นคว่ำหน้าอยู่อีกาจะได้โจมตีเพิ่มขึ้น1หน่วยก็คือสมมติว่าเขามาโจมตีเราแบบนี้สมมติแบบนี้นะครับ เขามี2ตัวเรามี1ตัวแต่เรามีโทเค็นนี้นะทอยหน้าเต๋าออกมา เราได้2ได้2 2เงี้ยก็คือตายคู่โอเคนี่เป็นต้นนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะเพิ่ม1นะครับนี่ไส้ศึกนะระวังให้ดีตรงนี้ความว่องไวก็คืออีกาเนี่ยเขามีตัวน้อยครับเขาจะสามารถเดินไปโดยที่ไม่สนใจว่าใครกำลังปกครองอยู่ได้ก็คือสมมุติว่าเนี้ยนกปกครองอยู่เนี้ยเราก็เดินเข้ามาได้เลยไม่ต้องสนใจว่าเขายึดอยู่สำคัญมากนะครับอ่านให้ละเอียดนะตรงนี้อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงโทเค็นแผนก่อนเพราะนี่คือหัวใจของเผ่านี้เลยองค์กรลับอีกานะระเบิดเมื่อถูกพลิกหงายอ่านดีๆนะครับแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะอ่านให้ละเอียดนะระเบิดเมื่อถูกพลิกหงายนำชิ้นส่วนของศัตรูลานโล่งนั้นออกทั้งหมดจากนั้นนำโทเค็นระเบิดชิ้นนี้ออกสมมุติว่าโทเค็นระเบิดชิ้นนี้ผมพลิกหงายพลิกหงายจะอยู่ใน phase ช่วงอรุณเดี๋ยวผมจะพูดถึง phase ต่อไปนะพลิกปุ๊บมีกี่ตัวเอาออกหมดนะครับเอาออกหมดไม่เกี่ยวกับเรานะเราจะต้องอยู่กับโทเค็นเสมอ1ตัวไปอย่างน้อยเสมอนะครับเสมอเลยนะขอย้ำนะอยู่ดีๆคุณไม่มีคนอยู่ตรงนี้แล้วคุณพลิกไม่ได้นะครับมันเหมือนกับคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องมีคนของคุณอยู่ตรงนั้นก่อนนะอันนี้ต้องระวังอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะอยู่ดีๆมาตุ้มไม่ได้ต้องมีคนของเราอยู่เสมออ่ะโอเคเอาคนออกนี่คือระเบิด2คือกับดักในขณะที่หงายหน้าอยู่นะครับหงายหน้าอยู่นะก็คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ผมมาพลิกศัต ตรูจะไม่สามารถวางชิ้นส่วน ไม่สามารถวางชิ้นส่วนก็คืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะวางคนเพิ่มไม่ได้ เขาจะวางสิ่งก่อสร้างไม่ได้นะครับคำว่าชิ้นส่วนนะหรือเคลื่อนย้ายออกจากลานโล่นั้นได้ ก็คือเขาจะเคลื่อนย้ายออกในรอบนี้ไม่ได้ ในรอบของเขาไม่ได้เลยจนกว่าเขาจะทำลายทิ้งเหมือนกับโทเค็นปกติทั่วไป ก็คือเขาต้องโจมตีออกอันนี้นะครับระวังให้ดีต้องดูให้ดีนะ ต่อไปครับรีดไถนะรีดไถในช่องนึงเนี่ยมันสามารถวางโทเค็นได้หลายชิ้นก็ได้นะครับเขาไม่ได้จำกัดว่าเราต้องวางแบบในพื้นที่นึงวางได้แค่อันเดียวไม่คุณจะวางหลายๆอันในช่องเดียวก็ได้ ก็แล้วแต่การจัดการของคุณเองนะรีดไถเมื่อถูกพลิกหงาย ตอนแรกคว่ำอยู่ใช่ไหมตอนแรกมันคว่ำอยู่แบบนี้ เราใช้รีดไถอ่ะเราใช้พลิกรีดไถปุ๊บ หยิบการ์ดแบบสุ่มหนึ่งใบจากผู้เล่นคนอื่น และที่มีชิ้นส่วนอย่างน้อยหนึ่งชิ้นบนลานโล่งนั้น ก็สมมติว่ามีนก สมมติว่ามีแมวเงี้ยคุณก็ไปหยิบการ์ดจากบนมือเพื่อนได้เลย สมมติว่ามีนกตัวเดียวก็หยิบมาคนเดียว ถ้ามีนกกับแมวก็หยิบคนอย่างละใบ เป็นต้นนะครับ นี่คือรีดไถนะ และในขณะหงายหน้าอยู่ สมมุติว่ามันพลิกไปแล้วเนี่ยหงายหน้าอยู่แบบนี้อยู่นะในรอบการเล่นของเราเนี่ยมันจะมามีผลกับตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงนะ อันนี้เข้าใจกันดีนะ มันต่อยอดได้อันนี้ ต่อไปบุกโจมตีเมื่อถูกนำออก วางนักรบลงบนลานโล่งแต่ละแห่งที่อยู่ติดกับลานโล่งนั้นแห่งละ 1 ตัว จะไม่ถูกแสดงผลเมื่อถูกนำออกด้วยการเปิดโปงก็คือเมื่อเราพลิกเปิดเนี่ยครับบุกโจมตี สมมุติว่าผมเอาโทเค็นบุกโจมตีเนี่ยผมพลิกโทเค็นบุกโจมตีปุ๊บเอาออกไป มันจะนับแต้มโทเค็นจะเป็นการนับแต้มเสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่าใช้เอฟเฟกต์ก่อนบุกโจมตีเอาออกไปเลย ได้แต้มแล้วก็ออกไป เอาตัวละครของเราเนี่ยมาวางไว้ในลานโล่งแต่ละแห่งที่อยู่ติดกับลานโล่งนั้นแห่งละ1ตัวลานโล่งหนึ่งติดอยู่กี่ที่ครับ1 2 3 วาง 3 ตัวครับ 1 2 3 แบบนี้เป็นต้นนะครับ วางไว้แบบนี้ นี่คือบุกโจมตี อันนี้คือโทเค็นทั้งหมดของเผ่าอีกานะครับ จะมีทั้งหมดอยู่4โทเค็นนะครับอ่ะมาเริ่มที่ phase การเล่นเลย ตัวอีกาค่อนข้างจะเรียบง่ายไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ช่วงรุ่งอรุณอ่ะมี 3 ช่วงเหมือนเดิมครับเกม Root เราจะเล่นกัน 3 ช่วง ช่วงรุ่งอรุณมีเลข 1 2 3 แบบนี้ทำตามลำดับนะครับ 1 มา 2 มา 3 ลำดับแรกก่อนครับการ craft การ์ดสั่งใช้งานโทเค็นแผนทั้งแบบหงายหน้าหรือคว่ำหน้า ก็คือเอาง่ายๆครับเราจะ craft การ์ดได้ เราต้องมีโทเค็นแผนแบบเนี้ยวางอยู่ในหมู่บ้านนั้นๆก่อน สมมติว่าเราต้องการ craft การ์ดใบนี้ปล้นสะดม เราต้องมีโทเค็นแผนอยู่ในหมู่บ้านหนูก่อน 3 จุดหนูหนูหนูคุณวางโทเค็นไว้ 3 จุด คุณก็ craft ของได้ 1 ครั้งนะครับ นี่คือการ craft การ์ดนะ ไม่มีอะไรมาก craft การ์ดง่ายๆ 2 พลิก หัวใจสำคัญของเผ่าองค์กรลับอีกานะครับ คือการพลิกโทเค็นแผนนี้แหละ อ่านให้ละเอียดดีนะครับ โทเค็นแผนให้หงายหน้าบนลานโล่งที่มีนักรบอีกาอยู่ คุณจะพลิกแผนได้ คุณต้องมีอีกาอยู่ในลานโล่งนั้นเสมอนะครับ อย่างน้อย1ตัวนะ จะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีการจะทำอะไรไม่ได้นะ เมื่อคุณและได้รับ1แต้มต่อจำนวนโทเค็นที่หงายอยู่บนกระดานแผนที่ในขณะนั้น จากนั้นแสดงผลโทเค็นแผนที่ถูกพลิกขึ้นมาเอาง่ายๆครับถ้าสมมุติว่าผมพลิกครั้งแรกเนี่ยผมได้แล้ว1แต้มแต่มันจะมีกรณีที่เอาออกแบบไอ้ตัวเนี้ยถ้าพลิกปุ๊บมันจะเอาออกใช่ไหมมันก็จะไม่นับแต้มกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอื่นแล้วกันสมมติว่าผมพลิกอันนี้ผมพลิกอันนี้แล้วผมก็มาพลิกอันนี้อีกผมก็มาพลิกอันนี้อีกปุ๊บพลิกอันนี้ได้1แต้มผมมาพลิกอันนี้อีกผมได้2แต้มเพราะว่ามีอันเก่าอยู่เห็นไหม ผมพลิกได้2แต้มนะรอบนี้เพราะมันมีอันเก่าเปิดอยู่ผมมาพลิกอีกตรงนี้ผมมาพลิกตรงนี้พลิกอีกผมจะได้3แต้มเพราะมันหงายอยู่3ตัวเห็นไหมหงายอยู่3แต้มแต่อันเนี้ยมันกรณีคือมันเอาออกก็คือเราจะนับรวมกับของที่เปิดค้างไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าศัตรูเขาก็มาทำลายออกได้คล้ายๆกับโทเค็นเขียวของ เผ่าพันธมิตรแห่งวูดแลนด์นะฮะฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้เหมือนกัน จะนับแต้มแบบที่หงายอยู่นับดีๆต้องดูของตัวเองดีๆนะตรงนี้ เป็นส่วนสำคัญเลยฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับมันที่สุด 3 เกณฑ์นักรบแน่นอนครับเกมนี้เราจะมีการ์ดอยู่บนมือ3ใบตอนแรกเริ่มนะเกณฑ์นักรบก็คือจ่ายการ์ด1ใบเพื่อวางนักรบบนลานโล่งแต่ละแห่งที่มีสัญลักษณ์ตรงกับการ์ดแห่งละ1ตัวโดยทำได้เพียงตาละ1ครั้งพลิกเนี่ยทำกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่เกณฑ์นักรบเนี่ยครั้งเดียวใน1รอบนะสมมุติผมมีการ์ดหมาป่าผมเล่นการ์ดใบนี้ผมก็เอา อีกาของผมเนี่ยไปวางไว้ที่หมู่บ้านหมาป่าแบบนี้เป็นต้นและใน1ตาทำได้ครั้งเดียวต้องระวังให้ดีพอทำเสร็จช่วงรุ่งอรุณปุ๊บมาช่วงกลางวันต่อนะครับเลือกทำ action ได้สูงสุด3 action ทำได้3ครั้งนั่นแหละฮะง่ายๆ1วางโทเค็นแผนครับโดยการนำนักรบของอีกาออกจากลานโล่งที่ไม่มีโทเค็นแผน1ตัวและนำออกเพิ่มอีก1ตัวต่อโทเค็นแผนที่วางไปแล้วในตานี้เพื่อวางโทเค็นแผน1ชิ้นแบบคว่ำหน้าลงบนลานโล่งนั้นนำนักรบของอีกาออกจากลานโล่งที่ไม่มีโทเค็นแผนนะครับนี่อีกา นำนักรบออกนะฮะเพื่อวางโทเค็นแผนเราเลือกวางได้นะครับจากสีอันนี้โอเคและถ้าเราจะวางอีกและนำออกเพิ่มอีก1ตัวต่อโทเค็นแผนที่วางไปแล้วในตานี้เพื่อวางโทเค็นแผนเพิ่มอีก1ชิ้นแบบคว่ำหน้าลงบนลานโล่งนั้นถ้าสมมติในรอบนี้ผมวางไปแล้ว1ครั้งผมอยากจะวางอีกอะตรงเนี้ย ผมก็เอาออก2ตัวเพื่อวางโทเค็นแผน มองง่ายๆครับตัวนี้เหมือนกับมันแฝงตัวเราเอาคนของเราออกเพื่อเราแฝงตัวเข้าไปในหมู่บ้านของเขามองมันเป็นแบบนี้นะมันคือการแฝงตัวนะมันก็เลยต้องเอาตัวทหารของเราออกเพราะเราเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแทรกซึมเป็นคนในหมู่บ้านนะคอนเซ็ปต์เขามันจะประมาณนี้นะต่อมาออกอุบายครับสลับโทเค็นแผน2ชิ้นบนกระดานก็คือง่ายๆถ้าเราอยากจะสลับแบบอุ้ยเหมือนเพื่อนจะรู้เลยว่าเราวางอะไรไว้สลับแบบนี้ แต่ถ้ามันหงายแล้วล่ะหงายแบบนี้สมมติมันหงายแล้วก็ต้องสลับหงายกับหงายนะครับคว่ำกับคว่ำหงายกับหงายนะเราจะสลับคว่ำกับหงายไม่ได้นะ ต้องระวังจุดนี้ให้ดีนะฮะเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ต้องเหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันอ่ะต่อไปก็คือเคลื่อนย้ายง่ายๆก็เดิน นะเช่นเดิน จะมาวางแผนตรงเนี้ยเดินก่อน แล้วก็เอาคนออกเป็นต้น ต่อไปก็ต่อสู้ง่ายๆครับไม่มีอะไรก็ต่อสู้มาตรฐานทั่วๆไป ต่อไปช่วงพลบค่ำครับ ช่วงพลบค่ำเนี่ยก็ตามลำดับครับ 1 แล้วก็ 2 1 ทุ่มเท อีกาสามารถเลือกทำ action เพิ่มเติมจากช่วงกลางวันได้1 action แต่จะไม่สามารถจั่วในขั้นตอนถัดไปได้ ก็คือถ้าคุณเลือกทำ1คุณปิด 2 ไปได้เลย แต่ถ้าคุณไม่ทำ1คุณก็มาทำ2นะครับ มันต้องเลือกนะ มันต้องเลือกคุณจะทำ1 2 ไม่ได้ เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้ว อีกาสามารถเลือกทำ action เพิ่มเติมจากช่วงกลางวันได้1 action ก็คือสมมุติว่า ไม่พอมันบังคับ3 action เพิ่ม action ก็ไม่ได้3อันไม่พอ เราขอเพิ่ม 1 โอเค 1 แต่ต้องตัด 2 แต่สมมติไม่ทำ1ก็คือ 2 ก็จั่วการ์ด1ใบ แต่ถ้าในกระดานเรามีไอ้โทเค็นนี้ ก็ได้จั่วเพิ่มอีก1ใบนี่ครับส่งผลกันเห็นไหมรีไถจั่ว1ใบแล้วเพิ่มอีก1ใบ แต่เราจะมีได้ไม่เกิน5ใบเสมอนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเล่นทั้งหมดของ องค์กรลับอีกาครับผม
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปของผมมาจนจบก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอรบกวนกดไลค์และถ้าอยากจะติดตามผลงานอื่นๆอะไรก็ตามที่ผมจะทำลงในช่องของผมหลังจากนี้ก็ขอความกรุณากด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ชมผลงานอื่นๆของผมต่อไปครับ